พอว่าโตขึ้นนะว่าก็จะมาดูโอ้โหฉันกินขนมเก่ง <laughs> Let's go อุ้ย อย่างนี้แหละเนี่ยว่ากินใหญ่เลยโอ้โหดูดิ อร่อยจังเลย อร่อยจังเลย ว่ากินหมดคนเดียวเลยนะเนี่ย กีป้าเทให้ต้องเยอะเลย ไม่คิดว่าว่าจะกินหมดนะเนี่ย ว่ากินจนหมดเลยอ่ะโอ้โหดูสิ บ๊ายบายตัวเองสิ บ๊ายบายไหนพูดสิบอกบูมานี่คือเราตอนเด็กๆนะพูดสิ พูดดิ บูมานี่เราอายุสองขวบครึ่งนะ พูดดิลูก บอกตัวเองดิเพราะตัวเองโตขึ้นมาดูจะได้รู้ไง บูมา ตอนเนี้ยเราอายุสองขวบครึ่งนะ ป๊าป๊าพาเราไปเที่ยวไอคอนสยามมา แล้วก็มาแวะซื้อไอติม ให้เรากิน ระหว่างรอไอติมเราก็กินขนม พับออร์แกนิก นี่แหละพับออร์แกนิกนี่หน้าตาอย่างนี้ นี่ไง ปิดฝาปิดฝาพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว วายแย่อีกอะ เดี๋ยวกินข้าวไม่ลงลูกเดี๋ยวกินไอติมอีกไงพี่ก้อน
ไม่อ่านเดียว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปเลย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 
ปืนและ
กินได้กินได้ กินเลยลูกไหนกินโชว์ดิ กินโชว์ตัวเองดิ น้ำลายไหล น้ำลายไหลอยากกิน โอ้ยอร่อยจัง นี่เป็นของเล่นบูม่านะนี่บูม่าชอบเล่นอันนี้ ให้บูม่าดู นี่บูม่าชอบเล่นไหนเล่นให้ดูสิ เล่นให้ตัวเองดูสิ พอโตขึ้นจะได้มาดูตัวเองเล่นไง เล่นยังไง ไหนกดดิ เออ เวลาป๊าพามาไปเที่ยวอ่ะโอมาก็จะเปิดอย่างเงี้ยแหละตลอดทาง ใช่ไหม แล้วบูมาก็ทำอะไรอีกนอกจากเล่นของเล่นแล้วเล่นเล่นเพลงแล้วก็จะกินน้ำด้วยกินด้วย เออทำอย่างนี้แหละ ว่าจะไปอย่างนี้แหละเออกินน้ำไปป๊าขับรถ แล้วว่าเปิดเพลงให้ป๊าฟัง ป๊าป๊ารักบูมานะ บูมา อยู่กับป๊าป๊านะ
โอ้ยเก็บทิ้ง
อืม
ขยะ
ใช่